เพื่อสามนี่สื่อสารกันด้วยครับใครชื่ออะไรแล้วบอกกันด้วยครับเล่นตำแหน่งไหนครับ แหมเรียกว่าอันนี้เป็นทีมเลยครับเพื่อนสามครับ น่าจะเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อเป็นทีมออสตาทีมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วยังไงต้องขอต้อนรับนักเตะทั้งสองทีมด้วยครับทั้ง ไบเกิลแล้วก็ทางด้านเพื่อนสามครับ แล้วมาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับไบเกิลนี่ในชุดสีม่วงครับผู้เล่นบางคนก็ใส่เอี้ยมสีน้ำเงินครับเป็นทางด้านบอยใส่เอี้ยมน้ำเงินครับ เพิร์ดให้ยัดตรงกลางไม่ดีแล้วตั้มจะจ่ายลูกนี้มาไม่ผ่านครับดักกลับมาได้ครับไบเกิลบอย ตรงกลางนี่ยังไม่มีทางด้านเกตอีกคนหนึ่งครับแล้วตุ้มแล้วตอนนี้ ล็อกมาไม่ดีครับเก๋า แล้วตุ้มกล้องครับปีดไม่ผ่านครับ ให้มาทางด้านซ้ายครับเบน ไปตั้งกันใหม่เลยครับที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับบอยแต่ทางด้านขวาครับบิ๊ก บอยแล้วจะไปเล่นทางเดิมครับตั้มพลิกลูกนี้แม่หลอกได้สวยครับตั้มพอออกมาทางขวาโอ้โหเบนซ์ไม่พร้อมครับลูกนี้ ย้อนกลับมาแล้วเอาให้บอลลูกนี้ดีครับ ขึ้นทางด้านซ้ายครับเก๋าปอนจัดเช็ดลูกนี้ไม่ค่อยดีครับมงอีกทีนึงทางด้านซ้ายครับเก๋าไม่ทันแล้วครับแม่จังหวะบอลมาค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวผู้สาวตูใส่ถุงมือนิดนึงครับของทางด้านเพื่อนสามครับ แล้วโกคิกขึ้นมาครับสำหรับทางด้านแบ็คเกิลครับก็จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยผู้รักษาประตูก็ไปใส่ถุงมือครับเกมเบรกไปแป๊บหนึ่งครับ แล้วครับเกมกลับมาเริ่มต่อครับ โกคิกนุเล่นสั้นครับให้ทางด้านซ้ายครับมาที่ปุ้ยครับ ขึ้นย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอย ค่อยๆเซ็ตครับเพื่อนสามครับ ซ้ำ ค่อยๆขึ้นมาครับบิ๊ก เป็นโอ้โหจะไปให้ทางเดิมนี่ยากแต่ว่าแม่จังหวะนี้ชันแลบแล้วได้เป็น corner kick ทางด้านซ้ายครับ โอ้โหเก่าที่แกจะไปซัดทางเดิมลูกนี้ไม่ได้ครับ โอ้คลิกเล่นสั้นทันทีครับติ มองข้างหน้าครับแล้วเปิดทิ้งมาไม่ผ่านครับดักได้สวยครับโอ้โหบอยนี่กระสาดทิ้งอย่างเดียว ลงมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับบอย เจอกับแซมลูกนี้แหมฉลับครับ น่าจะเป็นทางด้านไมเคิลได้ทุ่มทางด้านขวาครับ แซมย้อนมาทด 1-2 ไม่ดีแล้วลูกนี้บอยดักที่บอลครับปอน แต่ไปเองครับเตะทิ้งออกไปฉลับลูกเดียวกันเองแล้วบอลสุดท้ายไม่ออกครับบอยแซมเก็บได้เบียดอยู่ครับแซม ริมเส้นแล้วโอ้ ฟ้าจังหวะมือไปดันนิดนึงครับ ขึ้นทางขวาครับแล้ว จังหวะนี้โอ้ออกหลังไปเองครับจังหวะสุดท้าย เป็นโกลคิกขึ้นมาครับ ถึงยาวมาไม่ผ่านครับลูกนี้ตั้มหม่งทิ้งครับ บังอยู่เอาแล้วลูกนี้ไปแย่งมาได้กล้อง พลิกแล้วคืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ฟาวครับดูปุ้ยพยายามจะบอกว่า เล่นที่บอลครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ โอ้นะบีแม่ดูไปเถียงโอ้นั้นติ จังหวะนี้ก็เป็นฟรีคิกระยะหวังผลนะครับตรงนั้นครับทางด้านขวาครับเหลี่ยมแบบนี้ถ้าคนถนัดเท้าซ้ายมุมค่อนข้างจะเปิดกว้างทีเดียวครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ในผู้เล่นในทีมก็จะถนัดเท้าขวาซะมากกว่าครับ เอามาดูครับฟรีคิกครับอยู่ที่บอลไปนั่นเก๋าครับโอ้โหชื่อนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าเก๋าหรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับเก๋าจริงๆครับลูกนี้ ยิงยัดเข้าไปครับบอลน่าจะไปฉลับนิดนึงด้วยครับโอ้เสียบตะข่ายเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ3นำแล้วครับ จากฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษทางด้านขวาครับเอาสกอร์แรกของเกมมาเร็วทีเดียวครับเกมยังไม่ผ่านครึ่งทางครับประมาณ7 นาทีแล้วตอนนี้มาแล้วครับ1-0ครับ ยิงไกลมาไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเสาครับแบ็คซ้ายครับจับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้แล้วได้ยิงครับจังหวะนี้กล้องครับไม่ผ่านครับโอ้โหติดแต่นั่นแป๊ะครับผู้สามตู เป็นดึงมาจากยุโรปเลยครับแป๊ะ ยิงอีกทีนึงไม่ตรงกรอบครับ เล่นสั้นทีเดียวครับเสาให้ทะลุช่องมาสวยครับปอน ปาดเข้าในมาปอนให้ทางขวาครับวิทเติมขึ้นมาสวยแล้วยิงลูกนี้แม่ไปติดบล็อกครับปุ้ยยังบล็อกได้จังหวะสองเป็นของเพื่อนสามครับปอน วิทย้อนกลับมาตั้ม ต้องย้อนครับมาที่บอยครับนะสั้นๆหน่อยครับดูครับบอย จะไปเอาทางขวาอีกครับแม่ทางซ้ายที่รอบอลอยู่ครับลูกนี้ไปย้ำทางเดิมแล้วไม่ดีครับ ตามมงทิ้งแล้วตู่ครับบอยนี่บังออกข้างเอาไปลูกพุ่งทางด้านซ้ายแทนครับสำหรับไบเกิล ฉลับแล้วได้เป็นลูกพุ่งครับ ปอนทะลุมาแล้วลูกนี้ให้มาเป็นโอ้โหไม่เข้ามาจังหวะนี้ไปใช้เข่ายิงครับโอ้โหไม่มาได้ครับประตูโอ้ต้องชมนะหนูด้วยครับออกมาปิดมุมได้เร็วครับ พุ่งขึ้นมาทางซ้ายครับบอยบังอยู่แล้วจังหวะนี้ไม่ฟาวครับตั้งกันใหม่บอยเตะทิ้งขึ้นมาตรงกลางยังเป็นของนั้นไบเกิลแล้วดูครับเจอลุมสองคนแล้วลูกนี้บอยก็แค่ไปปั๊มบอลได้ครับแล้วเก๋าให้ทางซ้ายครับปอนคลิปเลยครับทางขวาเป็นหลุดแล้วให้ลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมลูกนี้สวยงามจริงๆครับแม่นี่แตะข้างหูเสาประตูเข้าไปเลยครับ หนูก็แม่ออกไปสูงครับเรียบร้อยครับ ลูกนี้ไม่รู้ว่าตั้งใจเปิดหรือเปล่าครับแต่เข้าไปกลายเป็นสวยงามครับโอ้โหยิงนี่เหนือชั้นเลยนุออกมาไม่เจอบอลครับข้ามศีรษะแล้วย้อนลงสามเหลี่ยมนั่นเสาสองครับเรียบร้อยครับโอ้2-0ครับดูครับเกมยังตั้งไม่ได้ครับไบเกิ้ลปอน ตั้มเก๋าโอ้โหนี่เล่นไปเล่นมาเริ่มจะเข้าขาเหมือนกันครับแต่นั่นเพื่อนสามครับ แซมอยู่ที่บอลครับดูแล้วต้องย้อนทดแก้มาตรงกลางครับปุ้ย ข้างสนามนี่ก็ยังมีตัวเปลี่ยนอีกหลายคนครับแต่นะไบเกิ้ลมายังลงไปพลิกเกมได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่แน่ครับลูกเกมแบบนี้เอาแล้วไม่ฟ้าครับลูกนี้ไม่มีเสียงนกหวีดต้องเล่นต่อครับปอน ย้อนมา เปิดทิ้งมาลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนแล้วครับ
หวาดเสียว
เก็บได้ครับบอย โอ้ลงไปสวยแล้วกล้องขึ้นทางขวาเอาแล้วโดนนี้ล็อกอีกทีนึงตรงรถติดล้อมอยู่3คนครับกล้องต้องย้อนกับบอยยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ ให้ตรงกลางนะครับดูครับโอ้โหแล้วแตะย้อนมาเก๋ายังได้ครับข้ามฟากเลยครับขึ้นทางขวาครับ เอาแล้วปอนจริงโอ้โหปัดได้ครับแล้วจังหวะจะซ้ำโอ้ฟาวครับ ขอโทษเพื่อนด้วยครับจะเป็นการเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนสิ่งครับโอ้เล่นไปก่อนเลยครับบอลเล่นมาแล้วครับกล้อง จับแล้วไม่ผ่านบอยครับเอาแล้วเกมสวยครับ 4-5 คนเลยครับเพื่อนสั่งครับเก๋า ให้แล้วดูแล้วทำทางลูกนี้ไหลมาเก๋าอีกทีหนึ่งปั่นโค้งมาเข้าสองครับแม่นุรับสบายแล้วเล่นเร็วทันทีครับแล้วทางขวาครับมาที่กล้อง ไม่ผ่านครับติดบล็อกย้อนกลับมาตั้ม ให้ไปที่ผู้สาวตูครับผู้สาวตูนี่น่าจะใช้เท้าถนัดกว่าใช้มือครับ นี่เป็นผู้เล่นมาก่อนครับเปลี่ยนแกลูกนี้ จะเปลี่ยนตัวเอาน้ำนัดเบนออกครับ ลงไปนี่เป็นมิดฟิลด์ครับจะไปเล่นร่วมกับทางด้านตั้มเลยครับตรงกลางครับ เอาแล้วปั๊มที่บอลครับตรงนี้ ตัดเข้าไหนจังจิ้มได้ครับเจมส์พลิก ย้อนกลับมาเอาแล้วไปเล่นยากนิดนึงครับ ตั้มให้ทางซ้ายโอ้โหไม่ดีครับตรงนี้แล้วหลุดขึ้นมาทางขวาครับ กล้องเจอทางนั้นตั้งครับ ให้โอ้โหไม่มีเพื่อนเลยเอ้าแล้วจังหวะใจดูครับหลุดขึ้นมา3คนครับบอลโอ้โห แล้วบอลนี่ตัดไม่มีบอลเลยครับแม่จังหวะนี้ครับโดนแน่นอนครับ เสียฟรีคิกแล้วก็ได้เป็น ลูกฟาวล์ครับแม่จังหวะนี้ถ้าเกิดหลุดไปได้นี่บอยรู้ครับอันตรายแน่นอนครับ เอาละ เต๋า ปั่นโค้งมาแม่ดูครับโอ้โหทะยานปัดทิ้งได้ครับ บอยให้ทะลุช่องไม่ถึงครับ เอาแล้วพักกลับไปเรียนตอนนี้เน่งเอาคล่องครับ โอ้คิดเล่นสั้นครับขึ้นทางขวาครับฟิต ให้ตรงกลางมาตั้มไหลทางด้านซ้ายครับเก่ง ปอน ม้วนอยู่แล้วลูกนี้ออกห้างไปเองครับ แบ็คซ้ายที่ดันสูงที่เดียวครับดูครับ แต่เป็นลูกพุ่งครับเล่นเร็วทันทีครับเอ้า เปลี่ยนพุ่งจริงการเปลี่ยนพุ่งนี่ต้องเอาบอลไว้พื้นครับก็อาจจะเปลี่ยนกันเร็ว ยืนกันใกล้ๆครับก็โยนให้กันเลยครับ บอย ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ตีไปตั้งนี่เลยครับพดเปลี่ยนมาด้านซ้ายครับ ฟุตหลอกไม่ดีแล้วตั้มจังหวะที่เจมส์วิท คลิปมาแล้ว กลับตกมาลูกนี้ส่งโอ้โห บวกผู้สาวประตูนี่ฟาวแน่นอนครับจะมีการเปลี่ยนตัวด้วยเอาข้างสนามครับ เอาทางด้านแซมออกครับทางด้านไบเกิลครับ
ไม่มีพี่ยิงก็ดี
โอ้เดี๋ยวดูเพื่อนหน่อยครับไบเกิลครับจังหวะตีบวกนี่เต็มเลยครับ
อืม
เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ
ทีมเนี้ยน่าจะสำนำพี่
โอ้ยแล้วโกเจ็บครับไบเกิลครับ โอ้โห โอ้โหนุครับ เจ็บเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวด้วยครับผู้ตัดสินครับเอาเจดลงครับ เอาละแม่ต้องบอกโอ้โหเสียผู้สาวประตูไวครับตอนนั้นไมเคิลครับ ขึ้นทางด้านขวาครับเตะ จังหวะนี้ไม่ผ่านครับตอน รอเพื่อนแต่แหมไปหยุดวิ่งครับเบลไปตัดมาได้ จะดกขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ เบล แล้วบิ๊กได้โอ้โหไปเลื่อนบอลครับแม่จังหวะนี้ไม่อยากจะเอาฟาวไม่ได้ครับผู้ตัดสินเล่นต่อ หลบมาได้แล้ว ต้อง ล็อกแล้วตี2-2ครับวิทย์ ขึ้นทางขวาครับวิทย์ เก่งโอ้โหเล่นยากครับ ไปผ่านเก่งครับเตะทิ้งขึ้นมา ลงมาสวยครับทศให้ตรงกลางมาต้องจับแรกไม่ดีครับกระดกมาทางซ้ายทศไหลมาแล้วลูกนี้ไปแหย่ข้างหลังครับทางนั้นบอยครับโอ้โหปาครับ เหลือนาทีเดียวครับทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับ แล้วมาดูครับฟรีคิกระยะโอ้โหอันตรายเลยครับ อยู่ที่บอลมี2คนครับบอยกับเจครับแล้วฟรีคิกน่ากลัวครับจังหวะนี้ แล้วมาดูครับผู้รักษาประตูสั่ง ปัด ไม่ผ่านแล้วยิงชนแหลบอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับมาดูครับบอยเอาบอลลงมาครับแล้วทิ้งยาวมาลูกนี้ไม่ผ่านตีกระดกสวนมาเอาแล้วไปปล่อย2คนครับตั้ม เก็บลงมาได้ครับตั้มย้อนมาเก่ง เตะขึ้นหน้ามาเอาแล้วจังหวะนี้บอลสปินโอ้โหแล้วเป็นดีด้วยครับไม่ออกครับไบเกิลไปเก็บมาได้ติดกลับไปตั้งกันใหม่ตอนนี้ต้องใช้ทางนั้นวุฒิไปเป็นผู้รักษาประตูแทนครับ เปลี่ยนแกนออกมาขึ้นทางขวาครับมาที่ติครับ ติไหลทะลุช่องจังหวะนี้ถึงด้วยครับจังหวะโอ้ ช่องครับแต่วันนี้จับบอลแรกไม่ดีหลายครั้งแล้วครับ โอ้โห อุ้มขึ้นหน้ามาไม่ผ่านครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอยจังหวะนี้จะลุยสองตูครับแล้วปั๊มที่บอลได้ ไหลมาลูกนี้ ตี2-2ครับจังหวะนี้โอ้โห ยังได้เป็นเตะมุมครับ ได้รอเพื่อนเลยครับจังหวะ เตะมุมทางด้านขวาครับ ย้อนมาวิท เจมแตะลอดมาแต่ว่ามี2-2ฉลับมาวิท ให้ลงมาตั้มยิงโอ้โหกดไม่ลงครับนี่ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้เพราะเวลาบาดเจ็บใน2 นาทีแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาแล้วครับ ตามฟาดมาจับลูกนี้ไม่ค่อยดีครับ โอ้โหดูครับไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้โหนี่จะไปเลี้ยงเข้าโกเลยหรือเปล่าครับ